คือตอนตั้งโพสไอจีใช่ป่ะขอร้านอะคือโพสแตกมากๆอีกแล้ว ตอนแรกเห็นแบบยอดไลค์ไม่เยอะแต่ว่า ทุกคนบิมร้อยร้านมีอยู่จริง คือได้คอมเมนต์มาหนึ่งร้อยร้านอะทุกคนแบบใส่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 ร้านมาให้แบบเยอะมากจริงๆ ก็จะแบบคลิปนี้อาจจะตามได้ไม่ครบนะคะ เพราะมันเยอะมากจริงๆ แต่ว่าเดี๋ยวมาใหม่นะทุกคนนะ แต่เอาแค่นี้ไปก่อนนะ ไปค่ะ let's go แล้วเราก็ถึงร้านโยสึบะกันแล้วค่ะ ซึ่งเป็นร้านชาเขียวชื่อดังประจำเมืองชลบุรีนั่นเองค่ะ พี่ต่อก็บอกอร่อย และลูกเพจทุกคนก็บอกต้องร้านนี้เท่านั้นที่เป็นชาเขียว เพราะว่าเจ้าของเขาไปเรียนชงชาจากญี่ปุ่นมาเลยฉันก็แบบอุ้ยตาย ขอมาลองหน่อยค่ะ ซึ่งโยสึบะแปลว่าใบ clover สี่แฉกเนาะ โยสึแปลว่าเลขสี่ บะคือแปลว่าใบไม้ ก็คือเป็นสีใบไม้นั่นเองจ้า มันก็จะมีใบ clover อยู่ข้างบน ไปค่ะ ไปลองชิมกัน มีพิธีกรร่วมนะคะ น้องพ็อกเก็ตค่ะ ที่นี่เขาจะมีแบบเป็นร้านชาเขียวที่ดูเป็นแบบ specialty จริงๆ แล้วก็ตรงชาตารางการสั่งอ่ะเขาจะมีบอกเลยว่าชาเขียวแต่ละตัวรสชาติเป็นยังไง มีความหวาน ความขม ความอะไรแบบกลิ่นโทนเป็นแบบไหน nutty หรือ smoky อะไรเงี้ย ให้เลือกตามที่ชอบได้เลย ซึ่งเราชอบมากๆ รู้สึกว่าเอ้ยการมีชาร์ตอย่างนี้คือสิ่งที่ดีมาก สิ่งที่ถูกต้อง เพราะว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน เราควรจะเลือกสิ่งที่เราชอบค่ะ แล้วบีมก็เลือกโอคุมิโดริไป แล้วพ็อกเก็ตก็เลือกโยซึบะใช่ไหม
อืม
เป็นพันเป็นชาเขียวสองแบบ แล้วก็สั่งวาราบิโมจิของโปรดพี่ต่อเลยจ้า เป็นสามอย่างด้วยกันค่ะวันนี้ เดี๋ยวรอชิมนะคะ กินแล้วนะคะ วาราบิโมจิจ้า ชมตรงนี้เลยค่ะว่าแป้งโมจิแป้งวาราบิคือเหมือนจริงๆ คือเป็นแบบสไตล์แบบไม่แข็งจนเกินไปหยุ่นๆนุ่มๆ แป้งวาราบิวาราบิจะแตกต่างกับโมจิธรรมดานะคะวาราบิโมจิคือแป้งโมจิที่ใสหยุ่นยืดนิดนึงไม่ได้ไม่ได้แข็งแบบเขาเรียกว่าไม่ได้หนึบหนับเท่ากับแป้งโมจิขาว ปกติคือทำเสร็จแล้วร้อนแล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆๆแล้วก็ไปแช่น้ำเย็นให้มันแบบคงตัวนั่นคือวาราบิโมจิซึ่งว่าเนี้ยเขาเขาทำเหมือนมาก texture ได้แล้วก็ซึ่งนี่เราว่าอร่อย texture ดีเลยแบบหยุ่นๆกำลังดีแล้วก็หอมชาเขียวมากๆหอมถั่วคินาโกะที่เขาราดมากๆคือซอสเนี้ยเขาใช้เป็นคุโรมิสึเนาะคุโรมิสึคือซอสน้ำตาลทรายแดงมันก็จะมีความแบบกลิ่นโทน nutty nutty แล้วก็เข้ากับตัววาราบิโมจิมากอร่อยแล้วไม่หวานไปหวานกำลังพอดีอร่อยมากๆค่ะที่ต่อบอกหยุดแรปเดี๋ยวนี้แรปเปอร์ ขอชิมตัวโอคุมิโดริ ชาอร่อยค่ะชาเขียวดีเลยชาเขียวแบบเข้มข้นเคยเคยทำรีวิวชาเขียวไปเนาะแล้วก็จะมีสี่เจ้าในดวงใจใช่ปะเราว่านี่เขาระดับเดียวกันมีความแบบอร่อยเข้มข้นหอมแล้วก็มันนม อะไรดีที่สำคัญมันมีความอูมามิทิ้งท้ายอยู่นิดนึงอะเวลากินเสร็จใช่ปะก็จะแบบ มันจะหวานหวานตรงเนี้ยเรียกว่าอูมามิอร่อยค่ะ
อร่อย ชอบความเค็มอ่ะ ไม่ได้เค็มมากแต่ว่า คือความเค็มของชาเขียวเรารู้สึกมันคืออูมามิอะแหละ อืม อร่อยดี คือเราไม่รู้สึกว่านี้ขมมากกินง่าย แล้วก็อูมามิค่อนข้างชัดเจน อร่อยดีค่ะ
แต่ของเราของของบิมก็ไม่ขมมากนะ ถือว่าขมกำลังโอเคสำหรับคนที่ชอบกินชาเขียวที่ไม่ขมมากเราว่าได้ตัวเนี้ยอุโกมิโดริแต่ว่านั่นแหละค่ะ ทุกคนสามารถมาดูแผ่นตัวชาร์ตได้เลยว่าชอบแบบไหนเราถามที่ร้านก็ได้เลย
อ่านชาร์ตเขาเราเข้าใจเลยอะคล้ายๆกาแฟจะมีโน้ตเขียนไว้ว่า อันนี้โทน nutty นะ อันนี้กินแล้วจะขมตอนท้ายจะขมตอนกลางอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันเพิ่มความอยากลองน่าสนใจดี รสชาติก็คือวาราบิโมจิแหละ แต่ว่าโมจิ texture ดีมากสำหรับเรานะ texture ไม่แน่น texture ค่อนข้าง กินสบายสบาย อร่อยดี
และตอนนี้ค่ะเรากำลังมาถึงร้านไอติมที่ทุกคนแบบ the must ก็คือเมฆไอศครีมที่ชลบุรีค่ะ เป็นร้านไอติมที่มีบางสูตรทำมายาวนานกว่า ห้าสิบ ปีมันก็เลยแบบขอมาลองหน่อยคือดูรูปแล้วมันแบบมันต้องมา มันดูเข้มข้น มันดูกะทิถึงเครื่อง Let's go ดู local มาก ซึ่งไงพูดเหมือนกันว่าเหมาะกับการถ่ายแฟนฉันมากๆ นี่ไงเพื่อนเธอ รูปเธอแฟนฉัน แล้วก็ถึงร้านเมฆไอติมแล้วค่ะทุกคนค่ะ Let's go น่ากินมากขอชิมค่ะสูตรกะทิ ห้าสิบ ปี อันนี้สามารถเลือกได้นะคะใส่เครื่องไม่ใส่เครื่อง บิ๊มมาเลือกใส่เครื่องก่อนเนี้ยมันก็มีเขาเลือกได้สามเครื่อง ก็เลยเลือกลูกชิดกับมัน แล้วเขาก็ราดนมข้นหวานให้ จริงๆไม่ราดก็ได้แล้วแต่คนเลย มีให้ราดนมข้นหวานนมข้นจืดอะไรเงี้ย นี่ลองให้ราดทุกอย่างทำมากะทิ ห้าสิบ ปีจ้า อืมหวานบอกว่ากะทิหอมมาก ข้อแรกเลยกะทิอร่อยมากกะทิหอมมาก และถั่วลิสงเขาเป็นถั่วลิสงคั่วใหม่เว้ยคือมันกรอบแล้วมันหอมแบบหอมกลิ่นคั่วมากๆ คือหลายร้านเนาะถ้าเกิดมันขายไม่ดีอะถั่วมันจะมีกลิ่นหืน แต่เนี้ยคือไม่หืนเลยหอมแบบหอมดีมากตกใจอะเมื่อกี้เลยแบบหอมมากอย่างเงี้ยดีเอ้ยอร่อย อันนี้ที่ฉันสั่งรสกะทิสูตรกะทิห้าสิบปีนะคะเป็นสูตรดั้งเดิมก็คือกะทิหอมเลยจริงๆเลยแต่ว่าเนื้อมันจะละลายเร็วมากเพราะเขาไม่ใส่สารอะไรไงเขาใช้แบบสูตรไอติมดั้งเดิมจริงๆอันนี้คือมันแบบ มันจริงๆอะข้างในไอติมอะมันจะมีขนุน ซึ่งขนุนเขาไม่ใช่ texture แบบนึกออกไหมกะทิทั่วไปบางทีเขาใส่ขนุนขนุนมันจะแข็งๆอะเป็นแบบเม็ดๆอะแต่นี่มัน texture ขนุนเขาแบบหอมเป็นกลิ่นขนุนจริงๆอะเหมือนเขาใส่ขนุนแบบขนุนสดๆแบบหั่นชิ้นหนานิดนึงเข้าไปอะอร่อยขอบคุณที่แนะนำนะคะถูกใจค่ะ มีรสรสหนึ่งที่อยากลองมากๆเขาเห็นเขาแปะป้ายเขาบอกว่ารสกะทิ salted caramel เขาใช้น้ำตาลมะพร้าวแท้ๆที่มาจากสวนมะพร้าวออร์แกนิกไม่ใช้สารเคมีในการเพาะปลูกและยังเคี่ยวด้วยเตาฟืนแบบโบราณดูความขายเขาและปัจจุบันนี้มีน้ำตาลมะพร้าวแท้ๆในตลาดน้อยมากๆเพราะส่วนใหญ่จะใช้แบบผสมแต่ร้านเขาใช้แบบแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นภูมิปัญญาเพียรหยดตาลที่เขาไม่อยากให้จางหายเขาเลยมาทำไอติม salted caramel ค่ะซึ่งคือที่ไหนฉันไม่รู้ มากินทีละรสจ้ะแต่ว่าที่สั่งมามีตัวนี่ข้าวหลามหนองมนกล้วยตากที่แฟนคลับทุกคนบอกให้มาลองแล้วก็มีบ๊วยซอเบต์แล้วก็มีนี่แหละแล้วก็ salted caramel สี่รสจ้าถ้วยหนึ่งนะคะสามสิบห้าบาทสามารถสั่งได้สี่รส maximum แล้วก็ด้านบนสามารถเลือกไม่เอาท็อปปิ้งนมข้นหวานก็ได้เพราะว่าเมื่อกี้รู้สึกว่าหวานไปน้อยนึงพอโดนนมข้นหวานก็เลยอันนี้ขอแค่นมข้นจืดกับถั่วลิสงเพราะถั่วลิสงอร่อยจริงๆมา
หยุดแรป
ชิมแล้วค่ะ
บวย
กล้วยตาก กลิ่นกล้วยตากชัดมากๆกลิ่นเข้าไปแบบโอ้ this is กล้วยตากมี texture กล้วยตากใส่เข้าไปด้วยแต่เป็นชิ้นชิ้นชิ้นแต่ texture กล้วยตากเขาจะค่อนข้างเป็นชิ้นที่นิ่มๆแบบมีหยุ่นๆนิดนึงอ่ะเป็น texture ของกล้วยตากแล้วค่อนข้างหวานจ้ะต่อไปอันอันนี้ล่างค่ะ มี texture ของซอสสีน้ำตาลน้ำตาลอยู่ซึ่งกลิ่นนั้นมันจะกลิ่นแบบกลิ่นคล้ายๆมะพร้าวอ่ะซึ่งนั้นเขาเรียกว่าคือคือน้ำตาลมะพร้าวปะมันมี texture ของความแบบเหมือนมะพร้าวขูดอยู่นิดนึงอ่ะแล้วหอมกลิ่นแบบมะพร้าวอย่างนั้นอ่ะเหมือนกับคล้ายๆกลิ่นของขนมบ้าบิ่นนึกออกไหมคะทุกคนกลิ่นชิ้นมะพร้าวก็เลยกลิ่นอะไรวะออกมาคือตัวนี่แหละตัว salted caramel แล้วก็อมเค็มอ่อนๆเลยเค็มน้อยมากๆไม่ใช่ salted caramel ที่เราคุ้นเคยอ่ะมันมีความเป็นมะพร้าวมากกว่านั้นอยู่ ต่อไปข้าวหลามหนองมนข้าวหลามมันคือเห็นเห็นข้าวหลามอ่ะ ข้าวหลามคือข้าวหลามอ่ะกลิ่นข้าวหลามแบบข้าวหลามอย่างเงี้ยหอมกลิ่นบ้างไม้ไผ่เลยกลิ่นนี้มันกลิ่นขั้นบางๆระหว่างข้าวหลามกับไอ้นั่นอ่ะขนมตากขนมอะไรครับขนมใบจาก
จากจาก
เออขนมจากอ่ะมันมีกลิ่นนั้นอยู่อ่ะก็อร่อยดีแต่ใดๆคือทั้งสามตัวกะทิเข้มข้นมากๆแบบโซกะทิอย่างเงี้ยต่อไปตัวสุดท้ายค่ะบ๊วย อืมครอบครัวบ๊วยหิมะแบบที่พี่ต่อชอบมีความแบบบ๊วยเค็มอมเปรี้ยวอ่อนๆแล้วหวานน้อยๆแต่ว่าหอมบ๊วยมากๆหอมบ๊วยเค็มๆอ่ะขอชมเครื่องเขาต่อเครื่องคือลูกชิดที่มาสั่งลูกชิดแล้วก็ตัวมันมาเนาะลูกชิดคือทำเองแน่ๆลูกชิดมีความแบบไม่ใช่ลูกชิดสำเร็จรูปอะมันมีเนื้อของลูกชิดที่นิ่มๆอยู่แล้วหอมกลิ่นลูกชิดจริงๆแล้วก็หวานแบบหวานกำลังดีแล้วตัวมันเขาอะก็เป็นมันแบบเป็น texture มันจริงๆอะไม่ใช่ไม่ใช่แบบมันที่เคลือบข้างนอกแข็งๆอะมันยังมี texture ของมันอยู่ข้างในอะซึ่งเราว่าทั้งสองตัวนี้ทำได้ดีมากๆเลยจอยชอบไอติมมันหวานปกติค่ะแต่ว่าอร่อยจริงๆเข้มข้นจริงๆอยากให้มาลองแนะนำแล้วเขาเราว่าเขาไม่ใส่สารแบบจับแข็งนะเพราะว่ามันละลายเร็วมากๆเว้ย มีความโบราณอยู่จริงๆแนะนำอร่อย
กล้วยตากค่ะ อร่อยมาก ไอติมที่นี่หวานนะ แต่ว่าเป็นไอติมโบราณอ่ะ มันเป็นความหวานของโบราณอ่ะ แล้ว texture มันมีความฟูอ่ะ มันจะแบบเป็นขุยๆฟูๆ ซึ่งส่วนตัวชอบนะ รู้สึกแบบ homemade เดียแบบโบราณดี แล้วเรารู้ว่ากล้วยตากอ่ะ มันมีรสที่แบบเฉพาะมาก มันไม่ใช่ไอติมกล้วยนะเว้ย มันคือกล้วยตากเลยอ่ะ น่าจะเป็นความน้ำเชื่อมเคลือบๆหน่อยว่าแบบเอออร่อยมากเลยค่ะ รู้สึกว่าสร้างสรรค์ดี
อร่อยทุกรสเลยอ่ะ <laughs> เอออยากกินอีกเยอะๆเลยเอาจริงเพราะว่าแบบลูกเดียวมันไม่พอ
เลือกไม่ถูก
คือเคยกินไอติมโบราณแบบเนี้ยร้านหนึ่งที่เป็นข้าวเหนียวดำรู้สึกว่าอร่อยมากรู้สึกว่าเอ้ยร้านเนี้ยมันก็น่าจะอร่อยเหมือนกันซึ่งมันก็อร่อยแต่ว่า texture มันต่างกันนะมันไม่ได้เป็นแบบมีข้าวเหนียวเป็นแบบตอนๆเป็นเม็ดๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันเหมือน blend ไปแล้วแล้วก็มีกลิ่นมะพร้าวหอมๆมีกลิ่นแบบข้าวเหนียวดำอะไรอย่างเงี้ยอันที่ชอบที่สุดจริงๆตอนนี้ก็คือกล้วยตากเหมือนกันคือถ้าเกิดคนที่เคยกินกล้วยตากอ่ะจะรู้เลยว่ากล้วยตากมีลักษณะเฉพาะที่ไม่เหมือนกล้วยอย่างอื่นอ่ะมันจะมีความแบบ caramelize ของมันแล้วมันคือแบบมันมีเนื้อของมัน texture ของกล้วยตากอะอยู่ในไอติมด้วยมันแบบ ดี เอางี้เราว่าเราแนะนำสมมติว่าถ้าเกิดจะสั่งหนึ่งถ้วยสี่รสอะแนะนำว่าให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าจะกะทิก็กะทิล้วน ถ้าอยากกินแบบซอเบต์ก็แยกไปอะไรแบบนี้
พี่พอต้องการกาแฟค่ะเลยจะไปแวะ grab กาแฟขึ้นมาแก้วหนึ่งค่ะนั่นก็คือร้าน Medium นั่นเองค่ะต้องบอกก่อนนะคะการก่อนมาทริปนี้บีไม่ตั้ง ไอ จี อีกละถามว่าร้านไหนเด็ดแล้วทุกคอมเมนต์ที่เป็นสายกาแฟจะบอก Medium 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 เราก็เลยโอเคเอาไปแวะ Medium ให้พี่พอ grab กาแฟกันสักหน่อยค่ะแล้วเดี๋ยวไปกินครัวซองกันต่อจ้ะแต่ตอนนี้กาแฟก่อนจ้า
โอ้ดูดีอยู่นะ
เป็นยังไงคะเป็นยังไง
คนเยอะอยู่ท่าทางน่าจะอร่อยตามสมคำล่ำลือ ที่ร้านดูมีแบบ เมล็ดกาแฟคั่วเองด้วย แล้วก็มีแบบสั่งมาจาก local ออสเตรเลียด้วย แต่ว่าราคาค่อนข้างสูงนิดนึงเอื้อมไม่ถึง สี่ร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่าที่สนใจจริงๆ คือมาจาก local ออสเตรเลีย แต่แบบ สองร้อยห้าสิบ กรัม ราคาประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ซึ่งก็เรารู้สึกว่าเรายังแยกไม่ออกขนาดนั้นว่ามันจะแตกต่างกัน <laughs> ก็เลยไม่ได้เอามา อันนี้สั่งไอซ์อเมริกาโน่มาค่ะ เคนยา จริงๆ เราชอบโทนเปรี้ยวนิดนึงก็เลยสั่งเคนยามา เขาบอกว่าตัวนี้เปรี้ยวที่สุดเนาะ อืมเบอร์รี่เลยว่ะ เปรี้ยวจริง อย่างนี้โน้ตที่เขาบอกก็คือ marmalade grapefruit แล้วก็ Snickers bar ก็เปรี้ยวเลยอ่ะ ก็โอเคนะ มีความแบบเมาเมานิดนึงด้วย ก็แปลกดีซับซ้อนดี ของพี่ต่อจะเป็น nutty ใช่ไหมพี่ต่อ
เออเราสั่งกัวเตมาลา เขาบอกว่าตัวเนี้ยในบรรดาสี่ตัวที่เขามี blend ที่เขาขายอะก็คือตัวเนี้ยจะ nutty สุด แต่จริงๆแล้วว่าโดยรวมเขาเขาเป็นเม็ด fruity ทั้งหมดแหละ ขึ้นอยู่กับว่าแบบ nose ไหน โทนไหน after taste แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ after taste อาจจะไม่เปรี้ยวมาก แต่ก็คือสัมผัสแรกคือเปรี้ยวอยู่ดีก็ fruity อยู่ดี
และตอนนี้ก็ถึงร้าน Fermenti แล้วค่ะเป็นร้านที่ใน ไอ จี ทุกคนบอกให้มาลองเขาบอกว่าครัวซองเขาอร่อยมากก็ขอลองหน่อยแล้วกันนะคะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีนั่งทานในร้านให้ซื้อกลับบ้าน ตอนนี้รู้สึกว่ากินเยอะๆต้องการอะไรที่เป็นโซดาก็เลยสั่งคราฟต์โคลาค่ะแล้วก็แต่อีกตัวนึงก็น่ากินอะโวคาโด honey สายซินโตเบอร์ ก็อยากจะลองอะโวคาโดจริงๆเนี่ยมีความเลือกครัวซองไม่ถูกระหว่าง plain กับแฮมชีสแต่เขาบอกแป้งเดียวกันก็โอเคนั้นก็เอาแฮมชีสไปค่ะอยากกินของคาวนิดหน่อยทุกคนคะถ้าได้เรียนเรื่องคราฟต์โคลาจากเทปของพี่วันพี่แววนะคะที่เขาทำสดที่บ้านก็จะรู้ว่าเขาจะต้องมีพวกแบบผิวส้มผิวมะกรูดแล้วก็พวก cinnamon แท่งเข้าไปต้มด้วยแต่สีอันเนี้ยเขาแบบมีความหยุกใส่แค่เนี้ยปะแล้วก็โซดา เดี๋ยวลองชิมดู ขอชิมครับโคลา homemade หน่อยค่ะ โอ้ กลิ่น cinnamon ชัดมากๆกลิ่นอบเชยเอาขึ้นเลยอะถ้าใครไม่ชอบอบเชยก็จะยากนิดนึงอะฉันว่ากลิ่นมันมันค่อนข้างแรงอะค่ะทุกคนคะมันมีเส้นบางๆระหว่างคราฟโคล่ากับยาแก้ไออะ <laughs> แต่ว่าอร่อยค่ะหอมกลิ่นชัดมากๆแล้วก็จะเป็นหวานอ่อนๆกลิ่นก็คือเหมือนกลิ่นโคล่าจริงๆอะแต่ว่าส่วนตัวอยากให้เปรี้ยวกว่านี้น้อยหนึ่งค่ะมาครัวซองแฮมชีสค่ะ อุ้ยฉันเขาทำดีนะพี่พอกฉันก็คือเรียงตัวสวยเลยดูสิเอาตอนนี้ได้กลิ่นหอมใหญ่ชัดมากๆอะ ครัวซองแป้งหอมเลยอร่อยเลยกรอบข้างนอกนุ่มข้างในแล้วก็ไส้เขาอะจะมีความ feeling เหมือนกินซอสขาวนิดหน่อยคือมันมันกลิ่นหอมหัวใหญ่มันแบบมันชัดมากๆแล้วเขาใส่หอมในหัวใหญ่เยอะอะมันหวานหอมเว้ยคือรู้เลยไม่ได้หวานน้ำตาลแต่หวานหอมใหญ่จริงๆอะแล้วก็มีความ creamy นิดๆอยู่แต่เราอะยังไม่ได้กลิ่นแฮมเดี๋ยวกินเข้าไปเรื่อยๆจะได้กลิ่นแฮมกินก่อน แฮมก็จะเค็มๆแล้วด้านบนครัวซองมีพริกไทยอยู่เราก็เลยมัน feeling เหมือนกินซอสขาวมากกว่าสำหรับบิ๊มนะแต่ใดๆคือแป้งครัวซองเขาอร่อยจริงๆเป็นแบบที่เราเคยบรรยายกันนะครัวซองจะมีสองแบบแบบที่มันค่อนข้างฟูนิดนึงอ่ะอันนี้เป็นแบบฟูนิดนึงอ่ะซึ่งเราว่ามันเป็นฟูที่โอเคชอบแต่ว่าก็จะไม่ได้ rich เนยมากๆพอกินคู่กับแฮมชีสก็จะไม่แต่ว่าไม่เลี่ยนจนเกินไปแล้วว่ากำลังดี อร่อยดีฮะไปเราจะไปถ่ายรูปเล่นกันแล้วค่ะทุกคนคะไปค่ะ ได้ทอฟฟี่เค้กมาค่ะของดังชลบุรีเรามาสายนิดนึงเนาะมาประมาณสี่โมงก็จะเหลือแต่ไซส์ใหญ่ละด้านบนเป็นถั่วหิมะม่วงหิมพานต์ กินแล้วนะคะ อืม ฮอปอืมอร่อยเลย หนึ่งสปองเบานุ่มแต่ข้างบนอะที่อร่อยคือข้างบนแล้วว่าเพราะทำหน้าข้างบนกรอบนิดนึงมีความ crisp เบาๆแล้วก็ถั่วมันม่วงหิมพานต์เขาว่ากรอบทั้งหมดเลยคือใหม่อย่างนี้ด้วยกินแล้วไม่มีกลิ่นหืนเลยแล้วข้างบนก็ไม่ได้แบบคือเรากินหลายเจ้าในกรุงเทพแล้วมันจะมีความเปียกๆไม่กินเหนียวๆแต่เจ้านี้คือกรอบอะแล้วก็มีความหนานิดนึงแล้วว่ากำลังดีมากๆเลยแล้วกินโดยรวมคือไม่หวานจัดจนเกินไปอร่อย อืม เค้กนุ่มมากเลย อืม เหมาะกับการซื้อกลับกล่องนี้ค่ะฝากคุณแม่ และนี่ค่ะเรากำลังอยู่ที่ร้านแพนเค้กที่พี่ต่อรักมากๆเป็นร้านที่แบบมาทุกทีต้องซื้อตลอดเป็นร้านซูเฟล่แพนเค้กแบบญี่ปุ่นนางซื้อกับกรุงเทพค่ะฉันก็เลยมารับของเพื่อนนางค่ะแต่ตอนนี้ขอแอบชิมหนึ่งชิ้นซิว่าที่พี่ต่อชอบมันขนาดไหนกันเชียวไปค่ะ ฉันถามพนักงานหายไปไหนพี่ต่อบอกเขาไปเอาของที่พี่ต่อสั่งไว้อยู่พี่ต่อโทรมาสั่งตั้งแต่ตอนเช้าอ่ะบอกเขาจะมาวันนี้ตอนทุ่มหนึ่งดูความอยากกินนี้ของเขาฉันเห็นฉันก็เลยแบบขอลองตัว original หน่อยละกันค่ะพนักงานมาละ เซตเขาสั่งกลับบ้านแต่ว่าฉันเองฉันคือคนที่ทำตาแบบพี่ต่ออะไรอย่างเงี้ยพี่ต่อก็แบบอ่ะชิมชิมไปเลยชิมไปเลยของที่บ้านกินได้แต่มันดู fluffy มากๆแล้วที่สำคัญคือราคาดีมากจริงๆว่ะราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทบ้าเปล่า นิ่มมากๆมากค่ะ กินแล้วนะคะ อร่อย อร่อยจริงเนื้อนิ่มมากมีความแบบวับวับสมชื่อวับวับแปลว่าภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าฟูฟูใช่ปะมันนุ่มจริงๆเว้ยแล้วเนยเขาอมเค็มนิดนึงอ่ะมันแบบเป็นเนยจริงๆแล้วอมเค็มอร่อยเนี่ยน้ำผึ้งกินกับไซรัปก็คือดีเลยแต่จริงๆไม่กินไซรัปถ้าหวานน้อยก็คือไม่ต้องจิ้มไซรัปก็อร่อยแล้วอ่ะเป็นแค่แพนเค้กกับเนยก็ดีมากแล้วราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทแม่ตกใจแช่เย็นๆคือดีมากขอชิมแบบ original ค่ะ กินแล้วนะคะ น่ากินมากๆอิตาดาคิมัส อืม รู้ว่าทำไมพี่ต่อชอบละมันเหมือนกับฟลัฟฟี่ที่ถ้าเทียบกับฟลัฟฟี่แกรมจริงๆเลยนะอันนี้เบากว่าคือของแกรมมันจะมีความเบาแต่มันยังเนื้อแน่นอยู่แต่อันนี้คือเบาแบบเนื้อเบามากๆจริงๆแบบไม่ได้แน่นมากอ่ะมันแบบมันเป็นฟองน้ำจริงๆอ่ะแบบเออรู้สึกเลยว่าเป็นฟองน้ำที่แท้มันจะเปียกนิดนึงข้างในแต่ว่าเบามากๆค่ะฟัวฟัวภาษาญี่ปุ่นวันนี้แปลว่าฟูฟูฟองฟองฟัวฟัวดีค่ะคือครีมข้างบนอาจจะเราว่าหวานน้อยๆหวานนิดนึงอ่อนๆก็เลยเข้ากันกับเนื้อแพนเค้กไงคือมันเบาชนเบาอ่ะก็เข้ากันดีแต่ส่วนตัวยังชอบของพี่ต่อมากกว่ายังชอบแบบไม่มีครีมราดมากกว่ารู้สึกว่าเอออันนั้นอร่อยมากๆจริงๆมันเบาจริงๆทั้งหมดชอบค่ะไม่มีกลิ่นไข่เลยด้วยคือเขาคงขายดีจริงๆอ่ะของเขาคือหอมอร่อยเลยค่ะ แล้วก็หวานน้อยหลงชอบแบบกินกับเนยคือฉันชอบแบบกินกับเนยมากกว่านี้ดีกว่าอันนี้มันเป็นหวานกับหวานชนหวานไม่ค่อยชอบชอบติดเค็มนิดนึงอร่อยกว่าเป็นยังไงคะพี่ทอก เนาะอร่อยแล้วราคาดีเว้ยจริงๆแบบเล็กๆคือดี
ดีใจที่ ที่พิมชอบกลัวโดนด่ามากเลยบอก
นางกลัวฉันฉันดูเป็นคนยังไงขึ้นมาทันทีเลยเนี่ย <laughs> ชอบแป้งค่ะจบ และนี่ค่ะก็คือทริปบางแสนชลบุรีค่ะที่เราว่าเราคัดแต่ของอร่อยมาแล้วถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคนมา one day trip ได้มันใกล้ๆกรุงเทพหรือว่าจะนอนค้างก็ได้จ้าแต่วันนี้ไปก่อนละเดี๋ยวรอบหน้าพามาเที่ยวใหม่เพราะว่ามันอยู่ใกล้กรุงเทพนิดเดียวแล้วมันยังมีอีกหลายร้านที่เรายังไม่ได้ลองค่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันวันนี้ไปก่อนละต้องรีบขับรถกลับบ๊ายบาย อีเขาอมไม้ด้วย กินต่อยังไงข้างหน้า
ขอใหม่ขอใหม่
เดี๋ยวนี้สองกล้องนะ
ชอบการทำงานค่ะ
กล้องลงเฟซกับกล้องลงคลิป